นักกีฬาผู้เข้าแข่งขันมุมแดงธนวัฒน์เกตุวังแดงจังหวัดอุตรดิตถ์มุมน้ำเงินภาณุดิษฎ์เมืองมูลจังหวัดแพร่
ผู้ชี้ขาดพัชระเนียมทา ผู้ตัดสินที่หนึ่งรักเกียรติอินทรัตน์ ผู้ตัดสินที่สองวิรัตถนอมวงศ์ ผู้ตัดสินที่สามคองราบใจทิ ผู้ตัดสินที่สี่นิดสุริยมณี และผู้ตัดสินที่ห้าอนุพงศ์สิงห์ทองชัย
เอาละครับคู่นี้ครับ จังหวัดแพร่คนที่สามครับสองคนที่ผ่านมานี่เข้าที่สองทั้งคู่ครับคือแพ้นะครับเดี๋ยวมาดูว่า ทางด้านของภาณุดิษฎ์ครับจะ เก็บวินได้หรือไม่ครับ
นักมวยที่กำลังลำไล่หรือไหว้ครูอยู่ในขณะนี้ ทางฝ่ายมุมแดงธนวัฒน์เกตวังแดงจากจังหวัดอุตรดิตถ์ คำขวัญของอุตรดิตถ์เหล็กน้ำพีลือเรื่องเมืองลานสากหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหักถิ่นสัตว์ใหญ่ของโลก นักชกทางฝ่ายมุมน้ำเงินภาณุดิษฎ์เมืองมูลจากจังหวัดแพร่ หม้อห้อมไม้สักถิ่นละพระรอพ่อแฮสีเมืองลือเรื่องแพะเมืองผีคนแค่นี้ใจงาม
อ๋อมีคุณผู้ชมบอกมาครับ
ผู้ที่สองของ
เมืองแพร่พี่เฟิร์สสู้ๆครับน้องเฟิร์สนะครับ
ของมุมน้ำเงิน ณรงค์เมืองมูลจากจังหวัดแพร่
มุมน้ำเงินนะครับจังหวัดแพร่ครับมุมแดงนี่อุตรดิตถ์ครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูว่าจังหวัดแพร่จะจะเก็บชัยชนะได้หรือไม่ครับเพราะว่าสองคนที่ผ่านมานี่เข้าที่สองทั้งสองคนครับ ฝากความหวังไว้กับคนนี้เลยครับตอนนี้ครับนี่ครับภาณุดิษฎ์ครับตอนนี้ คนเดียวครับที่ ตอนนี้เหลืออยู่นะครับในรายการวันนี้นะครับ เอาละครับมาดูกันครับ น้ำหนักห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมครับ เป็นคู่ที่สองแล้วนะครับ ก็เป็นในรอบแปดคนสุดท้ายครับ มาดูกันครับคู่นี้ครับ
ยกที่หนึ่ง
ธนวัฒน์กับภาณุดิษฎ์ครับเริ่มครับ เอาละครับยังไงดีครับ ภานุวัฒน์ครับตั้งหลักครับเดินเข้าหาครับจะได้ขอ ธนวัฒน์ครับ เตะเข้าไปครับภานุดิษฐ์ เอาธนวัฒน์ครับต่อยขวา เตะขวาเข้าไปครับภานุดิษฐ์ครับ เตะโอ้ยต้องระวังเลยครับการตกไม่ได้ครับภานุโอ้ยโดนซ้ายครับธนวัฒน์ เตะขวา เตะขวาได้นะครับเนื้อของภานุดิษฐ์ครับเตะซ้ายไปทีเดียวครับธนวัฒน์โอ้เตะแต่ละทีได้หนักๆครับ เตะไม่โดนเจอซ้ายของธนวัฒน์ครับ ทีมโอ้ยทีมหนักๆเลยครับธนวัฒน์ โอ้แข้งซ้ายทำได้ดีครับธนวัฒน์ ภานุดิษฐ์จะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรครับ เดี๋ยวก็หาเตะขวาต่อยขวาเตะเข้าไปครับ ต่อยหนึ่งสองครับเตะซ้ายเข้าไปครับธนวัฒน์ โอ้โห แข้งซ้ายครับของธนวัฒน์ครับ เตะครับปัดขวา เอาละครับเกินสองเก้าครับ ไถนาไม่ได้นะครับ แต่ก่อนนี่ไถนาได้ครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เขาห้ามเกินสองเก้านะครับ เตะขวาเตะขวาครับภานุดิษฐ์โอ้โหเอาแล้วครับเตะต่อยขวาครับ เตะซ้ายครับ เตะขวาครับภานุดิษฐ์เอาแล้วครับโอ้โห หล้มลงไปครับ ไปต่อครับ เตะเข้าไปหมดยกที่หนึ่ง
หมดยกที่หนึ่ง แล้วก็อีกท่านนะครับที่มาแจกด้วยก็คืออาจารย์โสนะครับจากจังหวัดน่าน
เอาละครับ ผ่านไปแล้วครับยกแรกครับคะแนนยกแรกออกมานะครับเป็นทางด้านของภานุดิษฐ์เมืองมูลครับได้ไปก่อนครับสิบต่อเก้าครับในยกแรกครับ
แพร่ก็
เตรียมออกยกที่สอง
เอาละไปต่อครับยกที่สองครับ เอาละครับไปต่อครับเตะขวาไปครับภานุดิษฐ์ครับ เดินเข้าหาครับเตะเข้าไปครับ กรรมการจับมือชก เตะขวาต่อยขวา เตะขวาต่อยขวาครับภานุดิษฐ์ครับเตะขวาเข้าไป เอาละครับไปต่อครับจับกระโดดเข่านะครับเตะซ้ายไปครับ ไปต่อครับ เตะซ้ายเข้าไปถีบเข้าไปครับแลกอาวุธกันแล้วต่อยหมัดครับ ถามอย่างไรครับอ้าวยังไงครับอ่านี่ครับแยกออกมาครับกรรมการ ลุยต่อครับ ได้สูงนะครับธนวัฒน์ครับ คนละแข้งครับประสานแข้งกัน เตะขวาอันนี้เสียหลักล้มลงไปครับ น้ำหนักไปอยู่ข้างหลังแล้วอ้าว เห็นความลานครับ เอาละครับไปต่อครับ ไปขวาโอ้ยเอาละครับล้มไปสองทีครับ พานุวัฒน์ครับ พานุดิตครับขอไปพานุดิตโอ้โหเตะขวาครับเตะขวาเข้าไป ยังไงดีครับตอนนี้เตะเอาเสียดไปครับ ไปต่อครับเตะไม่โดนเอาแล้วครับ ยังไงดีตีเข้าขวา แยกออกมา เอาแล้วครับต้องดูครับว่า ท้ายที่สุดแล้วยกนี้ใครจะได้ครับ เตะคนละแข้งเตะเข้าไปเตะขวาต่อยขวาโอ้โหเตะขวาต่อยขวากันได้ไงครับพานุดิตครับ หมดยกที่สองเอาแล้ว เอาละครับผ่านไปแล้วสองยกครับ
นี้ไปได้นะครับก็ขอเชิญกันอีกรอบหนึ่งนะครับที่สุราษฎร์ธานี
คะแนนออกมาแล้วนะครับเป็นทางด้านของ
เป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
ธนวัฒน์นะครับจากอุตรดิตถ์ได้ไปในยกที่สองครับทำให้ตอนนี้คะแนนเท่ากัน
ครั้งที่ สี่สิบเอ็ดนะครับ
สิบเก้าต่อ สิบเก้า จัสเมนเราครับยกต่อไปชิงดำครับ
ทางฝ่ายมุมแดงนี่นะครับก็นำทีมโดยนะครับอาจารย์ธเนศสว่างทอง
เอาละครับชิงดำครับยกสุดท้ายครับ
เรื่องออกยกที่สามยกสุดท้าย
เอาละครับดูกันเลยครับชิงดำครับ ยังไงดีครับตอนนี้ เตะขวาเตะขวา ต่อยเข้าไปเอาละครับยังไงดีครับตอนนี้ เตะไปโดนเตะขวาเตะขวาต่อยขวาแหลกบัตรกันแล้วครับตอนนี้เตะซ้ายไปทีหนึ่งครับธนวัฒน์ มาดูนี่ครับเตะซ้ายได้ครับธนวัฒน์ ลุยต่อครับเตะขวาเอาแล้วครับเตะขวาเตะขวาอ้าวเสียหลักล้มลงไปครับ ไปต่อครับ พานุดิต มุมน้ำเงินครับมุมแดงธนวัฒน์ จ้องเข้าหากันแล้วครับตอนนี้ อ้าวกรรมการบอกเฮ้ยอย่าเต้นกันสิชกหน่อย เตะขวาถอยไปทีหนึ่ง เตะขวาเตะขวาโอ้โห ถีบ ขำยันและนั่งร้านเลยครับ โอ้โห เหมือนงานก่อสร้างเลยครับ นี่ครับถีบเข้าไปครับเตะไม่โดนโอ้โห คือต้องบอกว่าภาณุดิษฐ์นี่ หลักไม่ค่อยดีครับ ในขณะที่อาวุธนี่ภาณุดิษฐ์ก็ทำได้ครับแต่นี่ครับหลักก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะครับ เอาละครับ อยู่ที่กรรมการนะกรรมการเตือนบอกว่าอย่าเวียงนะครับไม่ใช่ยูโด ปลายยกสุดท้ายครับ บีบหัวใจกรรมการแล้วครับคราวนี้ครับเตะขวาถีบเข้าไป โอ้โหเอาละครับความหนักใจอยู่ที่กรรมการแล้วครับใจใครชนะแล้วครับ หมดยกสุดท้ายโอ้โหเอาแล้ว
หมดยกที่สามยกสุดท้าย
ต้องบอกว่า คู่นี้ครับต้องมาลุ้นกันครับว่าสุดท้ายแล้วครับใครจะเป็นผู้ชนะและได้ไปต่อครับ ฝ่ายแดงครับธนวัฒน์จากอุตรดิตถ์ครับฝ่ายน้ำเงินภาณุดิษฎ์จากแพร่ครับ
ผลการแข่งขันผู้ชนะ แดง
เป็นมุมแดงครับ
เกตวังแดงจากจังหวัดอุตรดิตถ์
เป็นธนวัฒน์เกตวังแดงครับจากอุตรดิตถ์ครับชนะไป ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบแปด ครับ โอ้ก็เรียกว่าลุ้นกันสนุกเลยทีเดียวครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้ครับ